หมุนไม่ตรงนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเค เอ้ยก็
ว้าวนิดนึง โอเค
เอ้ยก็
อึบ อึบอึบ พยายาม
โอ้ตอกทั้งคู่เลย
พยายาม เฮ้ยได้ยังได้ยัง
ตอกดีๆนะทั้งคู่เลยเอาระวังเอาระวังตอก
ได้ยังได้ยัง ระวังศอกระวังศอก
ระวังตอก
ระวังศอก
โอเค
ระวังศอกเอาดู โอ้ย
โอ้โห
โอเค
เดี๋ยวรอบนี้เอจะ super hook นะครับ
ข้อมือโอเค
ใส่หัวขึ้นเลยวะเฮ้ยโย
โอ้โห คืออะไร
ไม่มึงใส่หัวกูก็ไม่รู้ไง ใส่หัวก็เหมือนไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีอะไรหรือเปล่าจะบอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะใส่หัวดิใส่หัวไม่รู้
เป็น inner พี่ inner
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Arm Fight Thailand
ไปแล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้เอเหมือนเดิม เพิ่มเติมไปที่เดิม
ที่เดิม
เปลี่ยนมือเมื่อกี้เอได้พักมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอจะมาพิสูจน์ซ้ายดูว่ายังเหนียวอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า 4-2 เมื่อกี้รอบนี้เอจะเอา 6-0 เลยเปล่า
เออ รอดูรอดู
ถ้าเอทำได้นะครับ สุดยอด
อืม
โอ้โห
ที่ไหนคะจีนเคสลอนใช่ไหมคะ
ซ้ายผมรู้ตัวครับผม
กิจราชพระราม2 ครับผม
พอจะรู้ชะตากรรมตัวเองอยู่ข้างซ้าย
โอเคครับเดี๋ยวมาเราเข้ากันเลยมา
ไม่แน่นะ
ยกที่หนึ่ง
ไอเด็กฝั่งธนมาดูได้นะครับ ไม่ได้ฝั่งธนก็มาได้นะครับ
อ๋อ จริง
นี่เรา
เดี๋ยวผมเอา power bank มา
อันนี้แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมคือผงขาวๆนะครับ
เสื้อมัน
ไม่ใช่แป้งเด็กแคร์นะครับ
ทำให้มือไม่ลื่นนะครับ
เอาไปดูด
อ๋อ
เออ
ใส่หลอดดมนะครับ
ใส่หลอดดมไหม
หาก็จะท่องกันบินก็เพราะอย่างเงี้ยเลย นะครับดูช่วยดูหน่อยได้ไหมตรงมาก
ผมดูได้พี่
โอเคช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง
เออ
อย่างนี้ก็
เออ
โอ้โห
ไม่ต้องดูหรอกอาร์มแข็ง
1-0
ไม่ต้องดูหรอกอาร์มมันแข็งไปไปดู
ไปเร็ว ไม่เหมือนขวาเลยนะครับ
คนละเรื่องขวาเลย
คนละเรื่องนะครับโอเค
แล้วคนในวงการก็จะรู้กันอยู่ครับน้องอาร์มมันสุดยอดข้างซ้าย
ครับนิดนึง
เฮ้ยเอาวะ
ยกที่สองนะครับ
ดูง่ายกว่า
จับกันพร้อมยังให้จับเต็มที่ก่อนนะ
โอเค เข้ามือโอเคแล้ว
เสร็จแล้วนะครับมุมตรงมาตรง
โอเค
center ตรงนะหมุนไม่ตรงนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเค เอ้ยก็
ว้าว โอ้ชิวเกิน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
2-0ไปช่วยอะไรเลยครับ
ยกที่สามนะครับ
เข้ามือพี่อาร์ม
ดูกันนะครับว่ารอบนี้เอจะตีคืนได้ยังไงนะครับ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวรอบนี้เอจะ super hook นะครับ
ข้อมือโอเค
ใส่หัวขึ้นเลยวะเฮ้ยโย
โอ้โห คืออะไร
ไม่มึงใส่หัวกูก็ไม่รู้ไง ใส่หัวก็เหมือนไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีอะไรหรือเปล่าจะบอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะใส่หัวดิใส่หัวไม่รู้
พี่เอแกล้ง
inner พี่
อ๋อโอ
ใช่ไหมคะ
inner
เคโอเคโอเคขอโทษขอโทษ
นักกีฬาหวั่นไหวนักกีฬาหวั่นไหว
เอ้ยก็
เข้ามือเข้ามือโอเค
อุ้ย
เฮ้ย
step match นะครับ
step
อือหือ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 
อีกนิดนึงยัง
เฮ้ยยัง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 
บ้านแก
ยังยัง ยัง ยัง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อ้าว
เข้าไปเลยเอาเฮ้ย
โอเคโอเค
2-1
เก็บแรงไว้ก่อน
นะครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วทำถูกแล้ว
เออแล้ว
เออ
ไป
ยกที่สี่นะครับมาดูกัน เมื่อกี้เอเข้าฮุกได้ทำแย่เลยครับเดี๋ยวลองมาดูกันรอบนี้เอจะทำยังไงต่อ
ข้อมือข้อมือ ข้อมือผมโอเค
เอก็
นิดนึงโอเค
โอ้จบความสูงต้อง
โอเค
ก็
อุ้ย
ยังนิดนึง
เยี่ยม
ยัง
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 นิดนึงนิดนึง
โอเคลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอเคลงแล้ว
3-1นะครับเท่ากับว่า A ได้อีก2ครั้งเสมอ
โอเค เอาเรื่อง
ยกที่5ครับ
โอเคเข้ามือเข้ามือเข้ามือพยายามนิดนึงโอเค
ตรงไหมตรงไหม
โอเค
เฮ้ยก็
เฮ้ยเฮ้ยศอกศอกศอก
ศอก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 หลุด
ศอกหลุดศอกหลุด elbow foul
ศอกหลุดวันตอก
ไมโครฟาวนะครับ
one foul
ศอกหลุดคือฟาวนะครับ
เฮ้ยเอาวะ
เออ
จะเห็นภาพเรส
จอดเป็นไง
โอเค เข้ามืออีกนิดนิดเดียวโอเค
หยุดหยุดเฮ้ยก็
โอ้ย
โอ้โฮ
อ้าว
โอ้ยอุ้ย
รวดเดียวจบ
3-2
3-2
ใครจะเชื่อ A ก็ top ได้เว้ยธรรมดาใครเห็นแต่
เฮ้ย เฮ้ย
A ทุบนะ A top ได้นะ
ใส่อาร์มมันตั้งแต่ฮุกคิดว่าเอจะฮุกไงก็เลยปุ๊บขโมยมุม
เหลือยกหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน
โดนหลอก
เราขโมยมุมเราขโมยมุม
โดนหลอกโดนหลอก
ยกที่6นะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ยกตัดสินครับผม เข้ามือ
ดีแล้วนะ คุณจอว่าไง
เดียว โอ้ เข้ามือนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว นิดนึง โอเค
เอ้ก็
ปึ๊บโอ้
step match go
ปึ๊บ
อาร์มฮุกกว้างนิดนึงอาร์มนิดนึงอาร์มนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ยพี่อาร์ม เฮ้ย
ระวังศอกนะ
ศอกศอกศอก elbow foul เยอะเลย
โอเคดีทั้งคู่เลย
โอเค
ดีไหม
อีกนิดนึงของพี่อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค
เฮ้ยก็
อึ๊บ
อือฮึ
อึ๊บอึ๊บ พี่อาร์ม
ระวังศอกนะทั้งคู่เลย
พี่อาร์ม เฮ้ยได้ยังได้ยัง
ศอกดูดีๆนะทั้งคู่เลยอาร์มระวังอาร์มระวังศอก
ได้ยังได้ยัง ระวังศอกระวังศอก
ระวังศอก
ระวังศอก
โอเค
ระวังศอกเอาดู โอ้ย
โอ้โห 3-3 นะครับ
เท่า เท่า
ของจริงนะครับสายเหนียว
สายเหนียว
นำมา3ยังเอาไม่ลง
มีแพ้ทางจริงๆ
ใครพูดโอเคมาจบสรุปคลิปก่อน
มีแพ้ทาง
แบตมันจะหมดแล้วเอ
นะครับ สรุปนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือว่าง่ายๆ A กับ อาร์ม นะครับอาร์มค่อนข้างจะแพ้ทาง
เดี๋ยว
A นะครับเพราะ A เป็นสายล่างแบบสุด
ก็หน่อยอ่ะ
พี่อาร์มเป็นสายอะไร
ตัวนะครับ อาร์มเป็นสาย2เส้น2เส้นคือบนล่าง
ของเอเหรอ
บนก็ได้ล่างก็ได้ทีนี้บนล่างได้มันจะมีปัญหาอย่างเดียวคือเวลาพอเจอแบบสายใดสายหนึ่งเก่งๆมากๆจะสู้ลำบากนิดนึงนะครับเป็นสายที่ได้เปรียบทั้งคู่นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกไม่มีใครเก่งที่สุดนะอยู่ที่ว่าใครชนะทางแพ้ทางกันตรงไหนนะครับ
ครับ อยู่ที่การซ้อมครับผมถ้าใครซ้อมหนักใครเตรียมตัวมาดีก็นั่นแหละครับผม
โอเคนะครับแล้วก็ขอฝากงานแข่งงัดข้อที่หนึ่ง
โอเคครับผมก็วันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับก็คือจะมีจัดแข่งข้างซ้ายที่ดีแคทลอนพระราม 2 ครับผมก็คือเปิดรับสมัคร 11 โมงถึงบ่าย 1 โมงครับเริ่มแข่งบ่าย 3 จนถึงอาจจะประมาณ 1 ทุ่มอะไรประมาณนะครับผมจนกว่างานจะจบแล้วคือถ้าใครสนใจที่ว่าถนัดซ้ายมาแจมกันได้ครับ
ครับ
หรือถ้าแบบอยากงัดขวาก็นอกรอบได้
นอกหลังแข่งแล้วเนาะ
สมัครค่าสมัคร
ค่าสมัคร 200 บาทนะครับ
ค่าสมัคร 200 บาทครับผม
ครับ
ใช่
ค่าสมัครก็เป็นเงินรางวัลแหละครับโอเคนะครับงั้นวันนี้เราก็ขอไปกันก่อนนะครับแล้วใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากเห็นใครงัดกับใครหรือใครอยากจะมางัดกับพวกเราบ้างก็มาติดต่อมานะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่ ครับ ครับครับ